สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเซลล์นกพาทุกคนมาพบกับรถรุ่น PCX โฉม 2025 ค่ะ และตัวที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ PCX ธรรมดานะคะ เป็นตัวแต่ง S2C Special Edition ค่ะ ผลิตจำนวนจำกัดนะจ๊ะ ตอนนี้น่าจะหากันยากมากๆแล้ว แต่ว่าที่เซลล์พี่นกมีค่ะ เขามาพร้อมกับอะไหล่แต่งของ S2C ทั้งหมด 8 รายการ เดี๋ยววันนี้เซลล์พี่นกจะพามาดูนะคะว่าใน 8 รายการมีอะไรให้มาบ้าง เริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยค่ะ จะเป็นในส่วนของชิวใสค่ะ อันนี้บอกเลยว่าถ้าเป็นตัวที่มาจากโรงงานเทียบกันนะคะ กับคันข้างๆ อันนั้นก็จะเป็นตัวท็อปจอ TFT เหมือนกัน ชิวที่ได้มาจะเป็นชิวสีดำ แต่ถ้าเป็นตัวแต่ง S2C จะเป็นชิวใส มีคำว่า S2C ตรงนี้อยู่ด้านหน้ามาด้วย อันนี้ก็จะเป็นชิ้นที่1นะคะ ในส่วนของราคาสำหรับใครที่แบบอยากแต่งเพิ่ม หรือแบบว่าไม่ทันตัวแต่งนะคะ ตัวนี้ราคาเบาๆค่ะ ไม่แพงอยู่ที่ 890 บาทเท่านั้น ชิ้นที่ 2 ที่ทาง Honda ให้มาของอะไหล่แต่ง S2C ก็คือ ในส่วนของนี่เลยกระปุกน้ำมันเบรกค่ะ ให้มาทั้ง 2 ด้านเลยนะคะ ทั้งซ้ายและก็ขวา ซึ่งถ้าเป็นโฉมเดิม กระปุกน้ำมันเบรกของเขาจะเป็นสีดำค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวแต่ง S2C จะได้กระปุกน้ำมันเบรกมาเป็นสีเงินแบบนี้ค่ะทุกคน ราคาของกระปุกน้ำมันเบรกนะคะ คู่นี้จะอยู่ที่ 720 บาทค่ะ สามารถแต่งตามกันได้เลยนะ ชิ้นที่ 3 ที่ทาง Honda แต่งเพิ่มมาก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นในส่วนของบาร์ห้อยอุปกรณ์ค่ะ ตัวนี้แข็งแรงมากน้ำหนักได้อย่างดีเลย อันนี้ราคาอยู่ที่ 410 บาทเท่านั้นค่ะ และชิ้นที่ 4 ชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ 390 บาทค่ะ ฝาครอบฝาถังน้ำมัน S2C อยู่ที่ 390 บาทค่ะ ซึ่งถ้าเป็นตัวติดรถมา จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ จะเป็นสีดำแบบนี้ อันนี้จะเป็นตัวแต่ง อันนี้สามารถซื้อแต่งเพิ่มกันได้ ดูกันที่ชิ้นที่ 5 จะเป็นในส่วนของแผ่นวางเท้าค่ะ โครเมียมนะคะ ในส่วนของด้านล่าง แล้วก็ด้านบนตรงนี้ อันนี้ให้มา อันนี้ชุดนี้จะอยู่ที่ 2,170 บาทค่ะ อันนี้ให้มาทั้งสองฝั่ง ทั้งซ้ายและก็ขวาเลย เป็นชิ้นใหญ่ราคาก็จะหลักพันนิดนึง ต่อไปชิ้นที่ 6 ค่ะ นี่เลยเป็นในส่วนของที่พักเท้า ฟึบ นี่ ที่พักเท้าของ S2C คู่นี้ก็อยู่ที่ 2,000 กับ 10 บาทค่ะ อันนี้เป็นที่พักเท้าของ S2C ถ้าเป็นตัว standard ของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีลวดลาย ไม่มีลวดลาย แล้วก็กางออกมาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างของที่พักเท้า H2C แล้วก็ตัวที่ติดมาจากโรงงานแบบ standard นะคะ อันนี้ก็จะมีความสวยงามกว่า มีลวดลายให้เห็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีคำว่า H2C อยู่ตรงนี้ให้ด้วย มาต่อกันที่ชิ้นที่ 7 เลยค่ะ นี่เลยเป็นในส่วนของที่ครอบหม้อน้ำเป็นสแตนเลสนะคะของ H2C เช่นเดียวกัน ที่ครอบหม้อน้ำชิ้นนี้ราคาก็จะเบาๆอยู่ที่ 790 บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งตัวที่เป็นตัว standard ติดรถนะคะ หน้าตาของที่ครอบหม้อน้ำเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ให้ที่ครอบหม้อน้ำมาก็ทำให้แบบรถดูหรูขึ้น ซึ่งอันนี้สามารถซื้อมาติดได้เองนะคะ 790 บาทเท่านั้น มาที่ชิ้นสุดท้ายกันค่ะ ชิ้นที่ 8 มาต่อที่ชิ้นสุดท้ายชิ้นที่ 8 กันค่ะ นั่นก็คือแผ่นสำหรับติด top box นั่นเองค่ะ จะเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ เป็นของ H2C เขาบอกว่าเป็น Max Weight นะคะ 5 กิโล คือรับน้ำหนักกล่องได้ถึง 5 กิโลเลยนะคะ ชิ้นนี้เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วกับราคา 1,300 กับ 10 บาทเท่านั้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทั้ง 8 ชิ้นที่ให้มา และก็เพิ่มเติมให้นะคะ ในส่วนของรถที่แต่งจากโรงงานมา เขาจะมีคำว่า H2C Special Edition ตรงนี้ ติดมาที่ตัวรถเพิ่มความพรีเมียมให้คุณมากขึ้นด้วยค่ะสำหรับท่านที่ซื้ออะไหล่แต่งเอง สติกเกอร์ Emblem คำว่า H2C Special Edition ตรงนี้จะไม่ได้นะคะ จะเฉพาะรุ่นที่แต่งจากโรงงานเท่านั้น ทั้งหมดรายการอะไหล่แต่งที่เซลล์พินกแจ้ง 8 รายการ รวมแล้วราคาจะอยู่ที่ประมาณ 8,600 ถึง 9,000 ประมาณนี้นะคะ ซึ่งสามารถซื้อแต่งเพิ่มได้ แต่ถ้ารวมขายไปกับตัวรถนะคะ ทางร้านขายอยู่ที่ 110,000 บาทค่ะ ถ้าเทียบกับตัวท็อปที่เป็นจอ TFT เซลล์พินกขายอยู่ที่ 100,000 กับ 4,000 บาทค่ะ ก็ราคาห่างกันอยู่แค่ 6,000 บาทเท่านั้นนะ ถ้าเทียบกับอะไหล่แต่งที่ได้เกือบ 9,000 คุ้มมากอยู่นะ และสำหรับคนที่จะผ่อนชำระนะคะ สามารถเอาราคารวมไปกับตัวรถ และก็ผ่อนรวมกันไปได้เลย ไม่ต้องจ่ายแยก ว้าว คุ้มมากเลย ส่วนตัว standard ของทางร้านเซลล์พนกก็มีนะ มีครบทุกสีจองได้มาเรื่อยๆเลย มีทั้งสีเทา สีน้ำเงิน และสีดำค่ะ นี่ อันนี้ก็ให้ดูกันคร่าวๆ ใครที่อยากได้ตัวแต่ง ถ้าใครที่อยากได้ตัวแต่ง H2C บอกเลยว่ารีบหน่อยนะ ที่เซลล์พนกเหลือคันนี้คันสุดท้ายแล้วค่ะ อย่าลืมอยากได้เป็นเจ้าของทักมาที่เซลล์พนกได้เลย